เรามาดูตามนะครับ ห้องโบ๊ท เรามาดูว่ามัน
นี่นี่แฮป happy room
มันขโมยรูป
กินกินอิ่มนอนอุ่นหุ่นไม่เกี่ยวนั่นนะ
เรามาดูมันขโมยรูปโบ๊ทกันไปจริงหรือเปล่า
อะไรนะ
มันขโมยรูปโบ๊ทมาติดที่ห้องจริงหรือเปล่า ตามมา เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยเอาอะ
อันนี้ลูกอ้ำ
อันนั้นไม่ใช่ครับอันนั้น ไม่ไม่ หน้าคอม
นายสงกรานต์จะหยุดที่พี่เป็นคนสุดท้าย
เดสก์ท็อป
เขาจะรักพี่จนถอนตัวลูกครึ่งเลยแหละ
เด็กแฟดเด็กแฟด ดูครับ นี่นี่นี่หัวมุมนี่รูปรูปนี่ดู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 มันทำดู มันจูบทุกคืนเลย
ถ้าคุณดาวตกลงให้ผมเป็นคนดูแลคุณดาวไปตลอดชีวิต
นาลินชัก
เธอเด
อันแน
เขาทำน้องสาวฉันเกือบตายเพราะผู้ชายคนนี้
่ ดูมันทำดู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 
ยังไงฉันก็ไม่ปล่อยให้มันลอยนวล
ชัดชัดไหม
ส่วนมารู้ไหมครับ
แกไม่ดีใจเหรอดาว
ตู้เย็น
แผนแกก็สำเร็จแล้วนี่ เขาขอแกแต่งงานแล้วไง
ตู้เย็นมันยังไม่เว้น ข้างในตู้เย็นมีหรือเปล่าเราไปดูกันครับ
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไอ้สัส
ห้องน้ำ ไม่มีครับห้องน้ำห้องน้ำไม่มี ข้างในนี้มีหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มี
นายสงกรานต์ขอแกแต่งงาน